ดอยสูง ชื่อที่ใครๆ ก็รู้ว่าสวยงาม แต่ใครจะรู้ว่าสวยงามแค่ไหน ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัว ผมเคยไปทำงานบนดอยเมื่อหลายปีก่อน ได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านมากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องของผีมง คืนหนึ่ง ผมนั่งคุยกับลุงคำ ลุงแกเป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้าน ลุงเล่าว่า ผีมงเป็นผีที่สิงสถิตอยู่ตามป่าลึก ใครที่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่า หรือทำอะไรไม่ดี จะโดนผีมงเล่นงาน เมื่อก่อนมีคนไม่เชื่อ เข้าไปตัดไม้ใหญ่ ผีมงก็สำแดงเดช ลุงคำพูดเสียงแผ่ว สำแดงเดชยังไงครับลุง ผมถามด้วยความอยากรู้ ก็เจอดิสิ เจอแบบไม่กลับออกมาอีกเลย ลุงคำตอบ คืนนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับ ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนเดินอยู่รอบๆ บ้านพัก พอรุ่งเช้า ผมรีบลงจากดอยเลย ผมไม่อยากเจอผีมง ผมเชื่อว่าบนดอยสูงมีความลับที่เราไม่ควรรู้ และบางที ผีมงอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น คอยปกป้องป่าของมันจากคนที่ไม่หวังดี ใครที่คิดจะขึ้นไปบนดอยสูง จงระวังตัวให้ดี เพราะบางทีคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนผม